ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอล ขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดักของพอนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นงานขึ้นไก่นะครับเนาะ เป็นขึ้นดักไก่ป่าครับ นี่ลูกค้าท่านที่ได้สั่งจองกันเข้ามานะครับช่างบอลก็ได้ก็ได้ทำส่ง ใกล้จะครบทุกท่านแล้วนะครับกลับไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ ส่งไปเรื่อยแล้วก็ลูกค้าก็สั่งมาเรื่อยนะครับเนาะ ก็ทำตามคิวนะครับ ก็จะมีไปสกล แล้วก็ไปเชียงเชียงรายนะครับเนาะ แล้วก็มีที่ว่ากระเป๋าไก่นะครับเนาะ แล้วก็เชือกผูกขาไก่ครับ ก็พอได้ผูกเนาะ ก็ทำให้ฟรีครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าไก่นะครับเนาะ นี่ครับมีรูระบายด้วยครับ ถ่ายมือเดียวนะครับ อันนี้ก็ มีกระเป๋าไก่หนึ่งใบ แล้วก็คืน บ่วงเดี่ยวสองผีเสื้อหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็กระเป๋าไก่ แล้วก็เชือกผูกขาไก่หนึ่งนะครับเนาะ ก็ ลองโทรมาสอบถามราคากันได้นะครับเนาะว่า ว่าช่างบอลเก็บ ยังไงนะครับเนาะก็จะบอกเลยว่าราคาถูกอยู่แล้วครับ ไม่แพงเกินไปครับไม่แพง ช่างบอลกันเองนะครับเนาะ ไม่ยากครับลองโทรมาสอบถามกันได้ครับ นี่ก็จะไป สกลแล้วก็ ไปนครปฐม แล้วก็ไปเชียงรายครับสามเจ้าครับ สามเจ้านะครับเนาะก็วันนี้วันที่หนึ่ง เดือนสี่ปีหกสามนะครับเนาะ ท่านไหนสั่งจองช่างบอลมาแล้วก็อดใจรอหน่อยครับช่างบอลทำส่ง ก็จะเป็นทั้ง ก็จะมี พี่ วิริยะ สองชุดเนาะก็จะทำส่งพรุ่งนี้วันที่สองเนาะ น่าจะเสร็จวันที่สองครับ แล้วก็มีลุง แล้วผมก็จำไม่ได้เนาะแกส่งโอนตังมาให้ผมแล้ว เอาสามชุดเนาะพัน พันห้าร้อยห้าสิบเนาะแกส่งมาให้ผม แกโอนมาให้ผมแล้วทีนี้ ผมก็จะทำส่งให้ ท่านครับ ก็อดใจรอหน่อยนะครับ อันไหนไม่ชัดเจนก็ฝากขอโทษขออภัยด้วยนะครับคำพูดคำจาอันไหนไม่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ก็เป็น ตรงนี้เคลือบหลักเรียบร้อยครับเป็นห่วงเบอร์สิบหกเป็นความกว้างห้านิ้วครับหลังเก็บ สวยๆสองชั้นครับ หลังเก็บสวยๆครับ เป็น เชือกหนังถักนะครับ เป็นเชือกหนังถัก ไม่ใช่เชือกไนลอนนะครับ หลักยาว ยี่สิบ เซน เป็นหลักเคลือบทองแดงครับ เคลือบทองแดงก็สวยดีครับ ชุดนี้มันก็สวยดีครับ เนาะมันหมานครับ ช่างบอลของของช่างบอลหมานหมานหมานอยู่แล้วครับ เนาะถอดสายหน้าด้วย พี อี ถักแปดตีเกลียวสองเส้นนะครับ สนใจแบบไหน สั่งคืนช่างบอลก็โทรมาสอบถามอันนี้ก็เป็นคืนผีเสื้อนะครับเนาะเป็นยี่สิบหลักก็คือหกร้อยบาทนะครับเนาะยี่สิบหลักหกร้อยบาท แต่ถ้าเป็นสามสิบหลัก ห้าร้อยห้าสิบเนาะต่อชุดเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเอาสามชุดก็ แบบนี้ ก็หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับเนาะ รวมส่งเก็บเงินปลายทางเนาะครับเนาะก็สนใจก็ทักมาครับ ก็สนใจที่ทักมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่างบอลด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ว่าอุดหนุนช่างบอลมา ช่างบอลก็ทำงานคนเดียวนะ ไม่มีอะไรมากก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่เป็นกระเป๋าไก่นะครับเนาะสั่งได้ครับ ก็ราคา ราคาไม่ถึง สองพัน ครับไม่ถึง สองพัน ครับ ถ้าเอาสามชุดครับก็กระเป๋าไก่แล้วก็เชือกผูกขาไก่ ไม่ถึง สองพัน ครับ ก็ตรงโทรมาสอบถามช่างบอลก็ได้ครับ นี่ครับ ก็จะเหลืออยู่ อีกกระเป๋าหนึ่งนะครับตอนนี้เหลืออยู่ กระเป๋าหนึ่งครับ ถ้าใครดูคลิปช่างบอลแล้วก็ดักได้ก็ โทรมาสั่งจองของช่างบอลก็ได้ครับ เหลืออยู่ อันเดียวนะครับ เดี๋ยวก็จะได้สั่งมาใหม่นะครับ แต่ตอนนี้วันที่สองวันที่สามนี่ก็ถ้ามีใครจองก็ยังเหลือนะครับลองโทรมาสอบถามช่างบอลนะครับ นะครับ เป็นเชือกหนังถักครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่ว่าโทรมาสั่งจองขึ้นดักไก่ป่าหรือขึ้นนกดักนกอีลุ่มนกกวักขึ้นดักมังกรอะไรก็ โทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ กันเองครับไม่ยากหรอกครับเนาะ นี่ครับ สวยไม่สวยก็ ไม่ว่ากันเนาะครับเนาะก็ แล้วแต่ท่านชอบเนาะครับ ก็ ซื้อของยังไงก็ฝากดูแลท่าน สั่งจองเงินเข้ามาก็ฝากดูผลงานหรือติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับ ว่าสั่งของไปแล้วได้ เชือกโยงหลัก ไนลอนหรือ เชือกหนังถักยังไงก็ ดูกันด้วยนะครับเวลาเราสั่งงานบางท่านก็ ส่งไม่ตามเป้าส่งไม่ถูก ของที่เราสั่งก็ไม่ถูกใจเนาะ แต่ของช่างบอลนี่ก็คือเชือกหนังถักก็คือหนังถักเลยนะครับ พี อี ก็คือ พี อี ถักแปดตีเกลียวสองเส้นเลยนะครับหลักยาวยี่สิบเซนไม่ได้ ไม่ได้ว่าสั่งยี่สิบเซนได้หกนิ้วได้ เจ็ดเซนแปดเซนไม่ใช่นะครับก็คือ ได้ตามที่รีวิวไปเลยครับ ดูครับเนาะนี่ครับ ก็ตามสภาพครับตามนี้ครับตามเนื้องานก็ กันเองครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็จะ ช่างบอลก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มารีวิวงานส่งงานอีกนะครับส่งงานส่ง ก็จะช่วงนี้ก็จะส่งทุกวันส่งทุกวัน ช่างบอลคือรีวิวตอนไหนก็คือการส่งงานนะครับเนาะ ก็ อดใจรอหน่อยนะครับ ดูหลายมุมครับ รายละเอียดงานมีรังเก็บทุกอันนะครับมีรังเก็บทุกอัน ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้รังเก็บนะครับ มีรังเก็บเรียบร้อยครับ ห่วงเบอร์สิบหกนะครับทองเหลืองนะครับ ครับผม ก็ วันนี้ไปส่งงานนะครับทำงานด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ